สวัสดีค่ะติวเตอร์หญิงดร.ธิติยาค่ะวันนี้นะคะก็จะมาเผย 5 เทคนิคพิชิตอนุกรมนะคะของกพ.เรามาดูค่ะว่าโจทย์อนุกรมเนี่ยคืออะไรนะคะก็คือโจทย์เขาจะให้ตัวเลขมาชุดหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะหาความสัมพันธ์ของตัวเลขที่โจทย์ให้มาเพื่อนำไปสู่คำตอบนะคะ โจทย์ข้อสอบอนุกรมของกพ.เนี่ยถือว่าเป็นส่วนที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะเพราะว่าเราแทบที่จะไม่ต้องใช้พื้นฐานความรู้ด้านคณิตศาสตร์เลยนะคะไม่ต้องรู้เปอร์เซ็นต์ร้อยละอัตราส่วนนะคะแค่เรารู้ พื้นฐานด้านตัวเลขการบวกลบคูณหารเลขธรรมดาทั่วไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำข้อสอบอนุกรมของกพ.ได้นะคะซึ่งถ้าเราทำแล้วรู้หลักเกณฑ์นะคะรับรองว่าโอกาสทำแล้วได้คะแนนเต็มสูงมีมากนะคะวันนี้ติวเตอร์หญิงนะคะก็จะมาเผย 5 รูปแบบ 5 เทคนิคของอนุกรมนะคะ มีอะไรบ้าง โดยรูปแบบของอนุกรมมีทั้งหมด 5 แบบนะคะแบบแรกก็คือแบบทั่วไปนะคะแบบที่ 2 คือแบบสะสม 3 แบบซ้อนหลายชุด 4 แบบเพิ่มเร็วและ 5 แบบเศษส่วนนะคะทีนี้เรามาดูแต่ละแบบเลยแบบแรกนะคะแบบทั่วไปเนี่ยเราจะพบเห็นได้บ่อยในข้อสอบกพ.นะคะลักษณะโจทย์จะเป็นอย่างนี้นะคะ ลักษณะโจทย์ของแบบทั่วไปก็คือ จะเพิ่มขึ้นหรือลดตลอดนะคะซึ่งอาจเป็นไปได้ทั้งสองกรณีแต่จะเพิ่มหรือลดอย่างเป็นระบบนะคะซึ่งไม่เร็วมากนะคะโดยหรือว่าอาจจะเพิ่มหรือลดเป็นช่วงๆก็ได้นะคะวิธีทำนะคะง่ายๆมากเลยนะคะก็คือให้หาผลต่างของตัวเลขตัวหลัง กับตัวเลขตัวหน้านะคะว่าผลต่างเท่าไหร่นะคะแล้วทำเป็นคู่ๆไปจนครบคู่ของมันนะคะโดย ขั้นแรกนะคะให้หาผลต่างก่อนให้หาจนกว่า ผลต่างของตัวเลขจะซ้ำกันตั้งแต่2ครั้งขึ้นไปนะคะ แสดงว่าเราใกล้จะได้คำตอบแล้วนะคะเรามาดูตัวอย่างเลยนะคะ ข้อแรกนะคะ1 8 18 36 67 กับ116นะคะเขาให้หา ตัวเลขตัวอะไรถัดไปจากตัว116นะคะเราดูละรูปแบบมันก็คือเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะซึ่งเพิ่มขึ้น เรื่อยๆนะคะไม่เร็วมากนะคะอันนี้ก็เป็นแบบทั่วไปแนะนำให้หาผลต่างเลยค่ะของเลขตัวหลังลบกับเลขตัวหน้านะคะก็คือ8ลบ1นะ8ลบ1ก็จะได้7นะคะทำแบบนี้เป็นคู่ๆไปนะคะ18ลบ8ก็จะได้10 36ลบ18ก็จะได้18นะคะ67ลบ36ได้31แล้วก็116ลบ67ก็จะได้49นะคะตัวเลขผลต่างซ้ำกันหรือยังคะยังไม่ซ้ำก็ หาผลต่างของขั้นต่อไปเลยนะคะก็เอา ลบก็เอาบวก10กับลบบวก7ที่เราหาผลต่างของขั้นแรกมาหาผลต่างอีกทีนึงนะคะก็จะได้บวก3นะคะแล้วก็เอา18ลบกับ10นะคะก็จะได้บวก8นะคะ31ลบกับ18ก็จะได้13แล้วก็เอา49ลบ31ก็จะได้18นะคะอันนี้ยังไม่ซ้ำกันใช่ไหมคะถ้ายังไม่ซ้ำหา อีกขั้นต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เอาเลขตัวหลังนะคะบวก8ลบกับบวก3นะคะก็จะได้เป็นบวก5นะคะแล้วก็13ลบ8ก็จะได้เป็น5แล้วก็18กับ13ก็จะได้เป็น5ซ้ำกันหรือยังคะซ้ำกันแล้วนะคะถ้าซ้ำกันอย่างนี้ ใกล้จะได้คำตอบแล้วค่ะเราก็ต้องหาคำตอบโดยย้อนขึ้นไปบวกย้อนขึ้นไปนะคะ โดยเอา18นะคะบวกกับ5นะคะก็จะได้เป็นบวก23แล้วก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเอา49บวก23ก็จะได้72แล้วก็เอา116บวกกับ72ออกมาเป็นคำตอบก็คือ188นะคะอันนี้เป็นแบบทั่วไปแบบแรกนะคะคือการเพิ่มตลอดนะคะอย่างต่อเนื่องเรามาดูแบบที่2กันค่ะ อันนี้เป็นโจทย์ที่2จะเป็นจุดทศนิยมนะคะ 4.92 5.72 6.42 7.02 แล้วก็ 7.52 เป็นการเพิ่มขึ้นตลอดนะคะ โดยอัตราไม่เร็วมากถ้าเป็นอย่างเงี้ยให้เราหาผลต่างเลยค่ะติวเตอร์หญิงแนะนำให้หาผลต่างของเลขตัวหลังกับเลขตัวหน้าค่ะเรามาดูซิ 5.72 ลบ 4.92 ก็จะเป็นบวก 0.8 นะคะทำเป็นคู่ๆไปค่ะ ก็จะได้เป็นผลต่างนะคะก็จะเป็นบวก 0.8 บวก 0.7 บวก 0.6 บวก 0.5 ใช่ไหมคะ ตัวเลขซ้ำกันหรือยังผลต่างยังไม่ซ้ำหาไปอีกขั้นหนึ่งค่ะก็คือเอาบวก 0.7 ลบ บวก 0.8 เลขตัวหลังน้อยกว่าเลขตัวหน้าเพราะฉะนั้นผลต่างก็ออกมาติดลบนะคะก็เป็นลบ 0.1 นะคะ คู่ต่อไปก็ทำเช่นเดียวกันนะคะก็คือเอาบวก 0.6 ลบบวก 0.7 ก็จะได้เป็นลบ 0.1 นะคะบวก 0.5 ลบบวก 0.6 ก็จะได้เป็นลบ 0.1 เลขซ้ำกันแล้วใช่ไหมคะซ้ำกันก็คือลบ 0.1 เพราะฉะนั้นเราทำย้อนขึ้นไปเพื่อหาคำตอบค่ะเราก็เอาอะไรคะ 0.5 บวกกับลบ 0.1 นะคะก็ จะได้เป็นบวก 0.4 นะคะแล้วก็เอา 7.52 บวก 0.4 นะคะก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 7.92 นะคะอันนี้นะคะก็คือแบบทั่วไปนะคะที่เราพบเจอได้บ่อยมากนะคะในข้อสอบอนุกรมของกพ.นะคะซึ่งแบบทั่วไปไม่จำเป็นที่จะต้องเพิ่มอย่างเดียวนะคะอาจจะเป็นลดก็ได้แต่จะเพิ่มและลดตลอดในอัตราที่ไม่เร็วมากนะคะอันนี้เป็นข้อสังเกตของแบบทั่วไป เรามาดูแบบที่2ค่ะแบบสะสมแบบสะสมนะคะติวเตอร์หญิงบอกเลยว่าพบบ่อยมากๆในข้อสอบกพ.นะคะสังเกตจากอะไรนะคะสังเกตวิธีการสังเกตแบบประเภทแบบสะสมนะก็คือการเพิ่มขึ้นของตัวเลขจะไม่ ต่อเนื่องจะไม่เหมือนแบบแรกแบบทั่วไปนะคะอันนี้ก็คือแบบเพิ่มแบบสเปะสปะนะคะไม่เป็นระบบเพราะอะไรเนื่องจากว่ามันบวกจากตัวเลขข้างหน้าไงคะสะสมมาจากเลขข้างหน้ามันก็ส่งผลให้เป็นเลขข้างหลังนะคะเรามาดูตัวอย่างเลย ตัวอย่างแรกนะคะเขาให้เลขมา2 7 9 16 25เห็นไหมคะเพิ่มขึ้นนะแต่เพิ่มขึ้นแบบไม่เป็นระบบนะคะอันนี้คือแบบสะสมเราก็มาลองดูซิลองจับคู่ดูซิลองเอาเลขหน้า2ตัวนะคะ2บวก7บวกกันได้เลขต่อไปได้ไหมลองดูค่ะ เอา2บวก7ได้9เลขถัดไปใช่ไหมคะทีนี้ลองจับคู่ต่อไปดูซิก็คือเอา7บวก9ก็ได้เท่าไหร่คะได้16ใกล้จะได้คำตอบแล้วนะคะทีนี้เราก็ทำแบบเดิมซ้ำๆไปค่ะก็คือเอาอะไรคู่ต่อไปเอา9บวก16ก็ได้25เพราะฉะนั้นคำตอบก็ต้องทำเหมือน ชุดตัวเลขที่เราให้มานะคะก็คือเอาอะไร16บวก25นั่นเองก็จะได้41เป็นคำตอบนะคะอันนี้เป็นแบบสะสมนะคะก็คือสะสม2ตัวนะแบบสะสม2ตัว ติวเตอร์บอกเลยว่าไม่ใช่มีแค่แบบสะสม2ตัวนะคะอาจจะมี3ตัวก็ได้หรือ4ตัวก็ได้นะแต่อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างให้แบบ2ตัวมานะคะเรามาดูตัวอย่างที่2โจทย์ให้มา12 16 28 42 70 63 113แล้วก็117เห็นไหมคะเพิ่มขึ้นไหมเพิ่มขึ้นนะแต่ว่า มีเพิ่มลดลดใช่ไหมคะเห็นไหมตัวสุดท้าย133แล้วมาลดเป็น117อันเนี้ย เป็นแบบสะสมนะจะแบบสะสมแบบไหนลองคิดดูค่ะลองเอาเลข2ตัวหน้าบวกกันสิ12บวก16ได้เท่าไหร่คะลองบวกดูสิ ได้28โอเคพอได้28แล้วเราลองดูเอาเลขคู่ถัดไปดูสิ16บวก28ได้เท่าไหร่ ได้44ไม่ใช่42ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ละการเอาเลขคู่2ตัวหน้าบวกกันแล้วได้เลขตัวที่3เนี่ยไม่น่าจะใช่วิธีการของโจทย์ตัวนี้ละเราลองดูแบบใหม่ดูสิลองเอา3ตัวดูสิ เอา12บวก16บวก28ลองบวกดูได้ไหมคะได้42ไหมไม่ได้แต่ว่าได้56เพราะฉะนั้นไม่ใช่นะคะวิธีการถ้าเราเห็นโจทย์แบบนี้ให้ลองพิจารณาจับดูหลายๆคู่นะคะ ถ้าลองแบบนี้ดูล่ะ เอาเลขตัวหน้าบวกเลขตัวหลังก็จะได้เลขเป็นตัวที่3ใช่ไหมคะตัวเลข1ก็เป็น28ทีนี้เราจับเป็นคู่แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยแล้วก็เอา28บวก42ได้เท่าไหร่คะ28บวก12เป็น70ได้คำตอบแล้วนี่ทีนี้จับลองเอา70บวก63ดูซิพูดต่อไปได้133ค่ะ ทีนี้ได้คำตอบแล้วแหละค่ะก็ใช้วิธีเดียวกันกับตัวชุดที่เราทำมาตั้งแต่ต้นนะคะก็คือเอาอะไร133บวก117คำตอบก็คือ250นะคะอันนี้คือแบบสะสมแบบที่2นะเราลองมาดูอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวเลขเยอะมากเลยแบบสะสมแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ2 2 1 4 2 3 2 12 7 2 13ซึ่งตัวเลขแบบสเปะสปะนะคะเพิ่มเพิ่มลดลดนะคะวิธีการเราดูยังไง เราลองดูซิถ้าลองจับคู่3ดูซิ2บวก2บวก1เป็นเท่าไหร่คะเป็น5ไม่ได้เราลองจับคู่2ดูซิเอา2บวก2เป็น4แต่เลขตัวที่3เป็น1ไม่ใช่นะคะลองดูซิเป็นแบบไหนบ้างคะ ติวเตอร์ขอบอกเลยนะแบบสะสมไม่จำเป็นจะต้องเป็นบวกเท่านั้นนะคะเป็นลบก็ได้คูณก็ได้หารก็ได้โจทย์ข้อนี้เป็นอะไรคะลองดูซิเป็นคูณค่ะ2คูณ2คูณ1นะคะเลข3ตัวแรกคูณกันก็จะได้เป็นเลขตัวที่4 2คูณ2เป็น4 4คูณ1เป็น4นะคะตัวต่อไปค่ะเป็นชุดแบบนี้เหมือนกัน2คูณ3เป็น6 6คูณ2เป็น12เพราะฉะนั้นคำตอบใช้วิธีการเดียวกันเลยใช่ไหมคะก็คือเอา7คูณ2คูณ3นะคะ7คูณ2เป็น14 14คูณ3เป็น42คือคำตอบของแบบสะสมนะคะอันนี้เป็นแบบสะสมที่ติวเตอร์ขอบอกเลยนะคะกพ.ออกบ่อยมากนะคะแล้วก็พยายามฝึกทำบ่อยๆนะคะถ้าเราฝึกทำบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เรารู้หลักการเราสามารถที่จะ รู้ได้เลยว่าเป็นอนุกรมแบบไหนนะคะถ้าเป็นเพิ่มขึ้นแบบทั่วไปแบบสะสมเนี่ยถ้าเราฝึกทำบ่อยๆมันก็จะเซนส์เราก็จะบอกเองนะคะต่อไปค่ะเรามาดูแบบที่3ก็คือแบบซ้อนกันหลายชุดนะคะแบบซ้อนกันหลายชุดลักษณะโจทย์จะเป็นยังไงนะคะก็คือโจทย์จะให้เลขมาหลายตัวมากๆเลยนะคะในตัวอย่างนี้สิคะมีกี่ตัวให้มา9ตัวนะคะทีนี้มันจะมีชุดแบบนี้ค่ะมันจะมีชุดจริงกับชุดหลอกนะชุดจริงกับชุดหลอกซึ่งเราจะต้องหาชุดจริงให้ได้เพื่อที่จะนำไปสู่คำตอบนะคะ อาจจะเว้น1ก็ได้เว้น2หรือเว้น3ก็ได้นะคะ แล้วมี2กรณีนะแบบซ้อนหลายชุดเนี่ยกรณีแรกก็คือให้เราหาแค่ชุดจริงนะคะก็คือสามารถหาความสัมพันธ์ของกันเองได้นะเฉพาะชุดจริงไม่เอาชุดหลอกเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะคะกรณีที่2ของแบบซ้อนหลายชุดก็คือ ชุดจริงอ่ะไม่สามารถที่จะหาคำตอบในตัวมันเองได้มันจะต้องอาศัยชุดหลอกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าชุดจริงอ่ะมีตัวเลขน้อยนะคะก็ต้องอาศัยชุดหลอกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอ่ะเราลองมาดูกรณีแรกนะคะกรณีที่ ชุดจริงอ่ะ ไม่มีจำนวนเพียงพอไม่ต้องอาศัยชุดหลอกเข้ามาหาคำตอบนะคะเราดู เราก็ลองแยกดูซิลองทำดูซิคือ1เว้น1นะคะก็คือ27เว้นไปอีก1ก็ไปที่30ไปที่37 48 63นะคะชุดแรกนะคะชุดที่2จะเป็นชุด ขีดเส้นใต้นะคะก็คือ29 34 43 56เราดู2ชุดนี้ชุดไหนคะที่จะนำไปสู่คำตอบพอจะทราบไหม ชุดขีดเส้นใต้ใช่ไหมที่จะนำไปสู่คำตอบเพราะฉะนั้นชุดขีดเส้นใต้คือชุดจริงนะส่วนชุดที่มีวงกลมล้อมรอบคือชุดหลอกเพราะฉะนั้นเราดูที่ชุดจริงได้เลยชุดหลอกไม่ต้องสนใจนะคะเราดูแค่เลขที่เลข29 34 43 56แล้วทีนี้วิธีการคืออะไรให้หา ผลต่างของตัวเลขตัวหลังลบตัวหน้านะคะทำเหมือนแบบทั่วไปเลยนะคะก็คือเอา34ลบ29ใช่ไหม ก็เป็นบวก5นะคะแล้วก็เอา43ลบ34ก็เป็นบวก9แล้วก็เอา56ลบ43เป็นบวก13เลขยังไม่ซ้ำกันใช่ไหมคะ หาผลต่างขั้นต่อไปเลยก็คือเอาบวก9ลบกับบวก5ก็จะเป็นบวก4นะคะแล้วก็13ลบ9ก็เป็น4เลขซ้ำกันหรือยังคะซ้ำกันแล้วซึ่งก็คือบวก4เพราะฉะนั้นเราทำย้อนขึ้นไปหาคำตอบได้เลยก็คือเอา13บวก4ใช่ไหมคะก็จะได้17แล้วก็เอา56บวก17ก็จะได้เป็น73นี่คือคำตอบของแบบซ้อนกันหลายชุดกรณีแรกนะคะก็คือไม่ต้องอาศัยชุดหลอกใช้แค่ชุดจริงเท่านั้นนะคะต่อไปเรามาดูแบบซ้อนกันหลายชุดกรณีที่2บ้างนะคะ โจทย์ก็ให้มาแบบนี้ค่ะเยอะมากเลยตัวเลขนะคะ9 5 6 45 7 3 12 21 5 1 18นะคะมีเพิ่มมีลดมีเพิ่มมีลดวิธีการติวเตอร์ขอบอกเลยค่ะเราดูซิตัวเลขไหนที่มันไม่เหมือนเพื่อนที่มันโดดกว่าเพื่อน คือเลขไหนคะที่มันสูงกว่าเพื่อน วงกลมให้เลยเห็นไหมคะ45ใช่ไหมแล้วก็21ใช่ไหมคะก็คืออะไรเว้น3นะคะเว้น3ก็จะเป็น45แล้วก็เว้นอีก3ก็เป็น21นะคะทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์24 45เนี่ยเกิดจากการเอาเลขตัวหน้าทำอะไร ถึงออกมาเป็น45เอาเลขตัวหน้าทำอะไรถึงออกมาเป็น21แล้วจะนำไปสู่คำตอบนะคะเราลองดูซิ พอจะได้คำตอบแล้วใช่ไหมเอาเลขนี้ค่ะเลขตัวหน้าเลยเอา9คูณ5ใช่ไหมคะ45เลข6เลขที่3ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะดูชุดต่อไป เอา7คูณ3เป็น21ค่ะเลข12ก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะต่อไปชุดที่จะหาคำตอบนำไปสู่คำตอบใช้วิธีการเหมือนกันก็คือเอาอะไรคะ เอา5คูณ1เท่ากับ5คือคำตอบเห็นไหมคะง่ายไหม อันนี้คือแบบซ้อนกันหลายชุดนะคะที่จะต้องอาศัยตัวหลอกนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเราจะอาศัยแค่ตัวที่วงกลม45กับ21เนี่ยไม่ได้เราจะต้องอาศัยตัวเลขข้างหน้าเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อหาความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงของมันนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูแบบที่ 4 แบบเพิ่มเร็วนะคะแบบเพิ่มเร็วคืออะไรนะคะก็สังเกตง่ายๆเลยนะคะก็คือโจทย์จะให้ตัวเลขมาน้อยนะคะก็ประมาณ 4-5 ตัวนะคะไม่เหมือนอนุกรมแบบอื่นนะ นอกจากน้อยแค่นั้นยังไม่พอนะก็คือ การเพิ่มของมันอะเพิ่มเร็วทุกตัวนะคะเพิ่มเร็วยังไงดูจากโจทย์ค่ะ ตัวอย่างนะ0 3 12 39นะคะ0ไป3เพิ่มกี่เท่าคะเพิ่มประมาณเพิ่ม3เท่านะคะแล้ว3ไป4ล่ะ กี่เท่า3คูณ4เป็น12เพิ่ม4เท่านะคะแล้วก็12ไป39เพิ่มกี่เท่า12คูณ3เป็น36นะคะก็3เท่ากว่านะคะอันเนี้ยเห็นไหมเพิ่มเร็วไหมวิธีการเลยก็คือการเพิ่มเร็วเนี่ย โจทย์ที่เป็นแบบเพิ่มเร็วเนี่ยจะสูงกว่า2เท่าทุกตัวนะคะวิธีการทำข้อสอบแบบนี้นะคะติวเตอร์ขอบอกว่าแนะนำนะคะว่าให้ทำจากเลขหลังนะเลข39 12 3 ลงมาเลข0นะไม่แนะนำให้ทำจากเลขแรกนะคะเพราะอะไรมันจะหาคำตอบได้ง่ายกว่านะคะ ถามว่าทำจากเริ่มต้นได้ไหมเลขตัวหน้าได้ไหมได้นะคะแต่ว่าค่อนข้างที่จะยากนะเรามาดูมันง่ายยังไงอ่ะเราดู39สิ39 12ทำอะไร ถึง คูณกับอะไรหรือบวกอะไรถึงได้39เราลองดูซิเอา12คูณ3เป็น36ใช่ไหมคะแล้วก็บวก36บวกเท่าไหร่ได้39บวก3อ่ะลองดูซิ12คูณ3เป็น39เอ้ยขออภัยค่ะ12คูณ3เป็น36บวก3เป็น39ทีนี้เรามาดู3มา12 3คูณอะไรได้12คะ3คูณ4เป็น12ใช่ไหมคะ เราคูณ4เลยไหมไม่นะคะเพราะว่าวิธีการของเขาคือคูณ3บวก3มันน่าจะเป็นวิธีการเดียวกันแล้วก็ลองเอาคูณ3บวก3 3คูณ3เป็น9 9บวก3เป็นอะไรคะ12ก็ได้คำตอบ12เหมือนกัน ต่อไป0ค่ะ0ก็ใช้วิธีการเดียวกันนะคะก็คือ0คูณ3บวก3นะคะ0คูณ3เป็น0 0บวก3เป็น3นะคะเพราะฉะนั้นตัวที่จะเป็นคำตอบใช้วิธีการเดียวกันเลยนะคะก็คือเอา39คูณ3และบวก3นะคะ39คูณ3ก็ได้117นะคะบวก3ก็เป็น120นะคะอันนี้ก็เป็นแบบเพิ่มเร็วนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบสุดท้ายเลยคือแบบเศษส่วนนะคะ แบบเศษส่วนง่ายๆเลยสังเกตง่ายมากก็คือจะมีเศษกับส่วนนะคะเศษก็คืออะไรคะคือเลขตัวบนนะแล้วก็ส่วนคือเลขที่อยู่ข้างล่าง แบบเศษส่วนเนี่ยก็จะมี2กรณีเช่นเดียวกันนะคะก็คือ ถ้าเราเจอโจทย์เนี่ยใช่ไหมคะก็คือตัวล่างนะตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะเราจะต้องหาค่าของเศษส่วนออกมาโดยการทำให้ส่วนเท่ากันก็คือ หาคอรนอของมันนะคะพอได้คอรนอส่วนเท่ากันแล้วเราก็มาพิจารณาตัวเศษนะคะอันนี้คือแบบแรกนะแบบที่2ก็คือไม่ได้คิดค่าของเศษส่วนเลยนะคะเศษ ก็คิดส่วนเศษส่วนก็คิดส่วนส่วนนะคะไม่ต้องทำให้ส่วนเท่ากันโดยหาคอรนอโดยวิธีการคอรนอนะเรามาดูแบบแรกแบบเศษส่วนแบบแรกนะคะก็คือโจทย์ให้มา2 11หาร4 7หาร2 17หาร4แล้วก็5ใช่ไหมคะถ้าเป็นโจทย์ถ้าเป็นจำนวนเต็มอย่างเช่น2ใช่ไหมคะก็ปกติ2ถ้าเขาไม่ใส่ส่วนให้มันนะคะก็คือส่วน1นะคะ2เราก็มาใส่เป็นเศษส่วนก็คือ2ส่วน1นะคะส่วน5นะคะเราก็ใส่ส่วนก็คือ5ส่วน1ใช่ไหมคะเราก็จะได้เป็น2ส่วน1 11ส่วน4 7ส่วน2 17ส่วน4แล้วก็5ส่วน1ใช่ไหมคะทีนี้เรามาทำเป็นส่วนเลขส่วนตัวล่างอ่ะให้เท่ากันนะคะโดยวิธีการหาคอรนอนะคะอันนี้คือหาคอรนอนะคะก็คือเอาส่วนทุกตัวเลยก็คือ1 4 2 4 1เนี่ยมาหาคอรนอนะคะวิธีทำนะคะเราก็จะได้คอรนอออกมาเป็น4นะคะพอคอรนอเป็น4แล้วเราก็เอามาคูณเศษส่วนเลยค่ะ ก็คือ ตัวส่วนนะคะทำตัวส่วนให้เป็น4ให้ได้เท่ากับ4เท่ากับคอรนอนะคะอย่าง2ส่วน1เนี่ย1คูณอะไรถึงจะได้4คือ1คูณ4ใช่ไหมคะส่วน ตัวบนน่ะถ้าตัวล่างคูณเลขอะไรนะคะตัวบนจะต้องคูณเลขอันนั้นเหมือนกันนะคะถ้า1คูณ4นะคะตัวล่างนะคะตัวบน2ก็จะต้องคูณ4ด้วยนะคะแล้วก็ทำเช่นนี้ไปทุกตัวนะคะ11หาร4ก็คือ4คูณ1เป็น4ใช่ไหมคะ11ก็ต้องคูณ1ด้วยนะคะ7หาร2นะคะ2คูณอะไรได้4ก็คือ2คูณ2เป็น4นะคะตัวบน7ก็ต้องคูณ2ด้วยนะคะ17หาร4นะคะ4คูณ1เป็น4ใช่ไหมคะคอรนอ17ก็ต้องคูณ1ด้วยแล้วก็5หาร1เช่นเดียวกันค่ะ1ตัวล่างนะคะตัวส่วนคูณ4ตัวบนตัวเศษก็ต้อง5คูณ4ด้วยนะคะอันนี้เราคูณออกมาก็จะได้เป็นอย่างนี้ค่ะ จาก2ส่วน1นะคะตามโจทย์เราก็จะได้ทำให้เป็นส่วนเท่ากันคือส่วน4แล้วก็จะได้เป็น8ส่วน4นะคะ11ส่วน4ก็เป็นเลขเดิมนะคะ11ส่วน4 7ส่วน2ก็จะได้14ส่วน4 17ส่วน4ก็เลขเดิมนะคะ17ส่วน4นะคะแล้วก็5ส่วน1ก็จะได้20ส่วน4เห็นไหมคะส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมคะคือเลข4เท่ากันแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าส่วนเท่ากันให้เรามาพิจารณาเลขบนเลยนะคะพิจารณายังไงก็คือหาผลต่างเลยค่ะง่ายๆนะคะผลต่างของเลข8กับเลข13ใช่ไหมคะ ผลต่างของ11กับ8นะคะก็คือห่างกัน3ใช่ไหมคะหาผลต่างอย่างนี้ไปทุกตัวเลยนะคะก็คือ ผลต่างก็คือ3เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาคำตอบได้นะคะก็คือจะต้องต่างกัน3ก็คือบวกไป3นะคะ ก็คือ20บวก3ก็คือได้23นะคะส่วนตัวส่วนก็คือ4เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบคืออะไรคะ23ส่วน4ค่ะ อันนี้เป็นเศษส่วนแบบแรกนะคะที่จะต้อง หาค่า ของส่วนทำให้มีค่าเท่ากันโดยวิธีหาครนนะคะส่วนเศษส่วนแบบที่2นะคะเรามาดูแบบที่2นี้ก็คือ เราไม่คิดค่าของเศษส่วนนะคะอันนี้เราจะหาความสัมพันธ์ของเศษกับส่วนแค่นั้นเรามาดูอันแรกเลยนะคะอย่างที่บอกจำนวนเต็มใช่ไหมคะ4 4แล้วก็ใส่ส่วนให้มันคือส่วน1นะคะ4ส่วน1วิธีการนะคะเราเห็นแล้วใช่ไหมก็คือนำเศษ กับส่วนของตัวแรกนะคะตัวแรกคือ1ส่วน3ใช่ไหมคะก็เอาบวกเลยค่ะ1บวก3ก็ได้เท่ากับ4ก็กลายเป็นเศษของตัวต่อไปนะคะก็เป็น4ใช่ไหมคะตัวต่อไป4หาร1เราก็4บวก1ก็จะเป็น5ของเศษของตัวต่อไปแล้วก็เอา5บวก16ก็จะได้เป็นเศษของตัวถัดไปคือ21ทีนี้เราก็จะได้ตัวที่เป็นคำตอบแล้วก็คือเอาเศษกับส่วนบวกกันก็จะกลายเป็นคำตอบก็คือเอา21บวก25ก็จะได้เป็น46เราก็จะได้ตัวเศษมาแล้วนะคะก็คือคำตอบเศษ ส่วนตัวส่วนของคำตอบหามาจากไหนเราพิจารณาดูค่ะ เราก็โดยการเอา1นะคะก็คือตัวเศษของตัวแรกนะคะยกกำลังสองนะคะก็คือ1กำลังสองก็ได้1นะคะก็ได้มาเป็นตัวส่วนของตัวที่2ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆค่ะตัว4ใช่ไหมคะอันที่2 4ส่วน1แล้วก็4ยกกำลังสองก็จะได้16ก็เป็นตัวส่วนของตัวต่อไปแล้วก็เอา5ยกกำลังสองก็จะได้เป็น25ตัวส่วนของตัวถัดไปทีนี้เราก็จะได้ตัวที่นำไปสู่คำตอบก็คือเอาตัว21ค่ะเลข21ยกกำลังสองก็จะได้441นะคะคำตอบก็คือ46หาร441ค่ะอันนี้ก็เป็นเศษส่วน แบบสุดท้ายนะคะ ค่ะก็จะเป็นรูปแบบหลักๆนะคะของกพ.ก็มีแค่5รูปแบบแค่นั้นนะคะก็ขอให้เราฝึกบ่อยๆนะคะฝึกทำบ่อยๆแล้วเราก็จะรู้ได้เองว่าโจทย์ลักษณะเนี้ยจะเป็นอนุกรมแบบไหนนะคะจะทำให้เราจับหลักได้เองนะคะค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับคนที่เตรียมจะสอบกพ.ในปีนี้หรือว่าปีต่อๆไปนะคะติวเตอร์ก็ขอฝากคู่มือนะคะคู่มือที่จะทำโดยติวเตอร์หญิงเองนะคะก็จะมีครบเนื้อหาครบทุกวิชาเลยนะคะอันนี้ก็คือเล่มแรกนะคะก็คือวิชาความรู้ความสามารถทั่วไปนะคะก็จะมีวิชาคณิตศาสตร์กับภาษาไทยนะคะรวมอนุกรมที่อธิบายได้ อย่างละเอียดปูพื้นฐานให้ครบทุกอย่างแล้วก็เล่มที่2นะคะก็คือวิชาภาษาอังกฤษนะคะอันนี้ก็ ปูพื้นฐานแกรมมานะคะมีครบทุกหัวข้อวิชานะคะแล้วก็ ถ้าใครซื้อคู่มือของติวเตอร์หญิงไปนะคะก็จะมีติวสอบ วิชากฎหมายให้ด้วยนะคะโดยจะติวใน Facebook กลุ่มลับนะคะแล้วก็จะเชิญคนที่ซื้อคู่มือของติวเตอร์หญิงเข้ามาติวในกลุ่มติวกฎหมายด้วยนะคะราคาเพียงแค่400 บาทนะคะสนใจก็ทัก inbox เข้ามาในเพจได้นะคะสุดท้ายค่ะติวเตอร์หญิงนะคะก็ขอฝาก YouTube นะคะติวเตอร์หญิง Channel ด้วยนะคะขอฝากกดติดตามกด Subscribe กด ไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะแล้วก็ ที่สำคัญนะคะเพจ Facebook ติวสอบภาคกของกพ by ติวเตอร์หญิงค่ะ ขอฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ติวเตอร์หญิงนะคะ ได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย